Good morning ครับผมเช้าวันที่2นะครับของการเดินทางในทริป นั่งรถไฟไปแม่กลองนะครับเราก็เปิดตัวตอนเช้านี้ด้วย ตลาดเช้าของมหาชัยนะครับที่เห็นนี้ก็จะเป็น ตลาดผักนะครับไม่ใช่ตลาดปลาแน่นอนนะครับเพราะว่าเขียวซะขนาดนี้นะผมไม่มีปลาชนิดไหนมันเขียวได้แบบนี้ใช่ไหมครับนอกจากปลานกแก้วนะ <laughs> แต่นี่มันคือตลาดผักนั่นเองนะครับ ก็ตั้งขายอยู่ริมทางรถไฟเลยนะบรรยากาศยามเช้านี่เดินเพลินๆนะครับอากาศเย็นสบายนะครับผู้คนก็ยังน้อยอยู่ ผมก็ ขอแวะเข้ามา เยี่ยมชมสถานีมหาชัยอีกแล้วนะ สถานีนี้นี่ แวะผ่านไปผ่านมานี่หลายรอบมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าทริปนี้มาที่สถานีมหาชัยนี่แบบคุ้มๆเลยนะ แวะมา 3 4 5 รอบแล้ว ผมก็เดินมุ่งหน้าไปยังท่าเรือข้ามฟากนะครับเพราะว่าผมกำลังจะข้ามไปยังฝั่งท่าฉลอมนะครับ เราก็มาจ่ายค่าเรือหน่อยครับ3 บาทครับผม แล้วผมก็ได้เดินทางมาถึงยังฝั่งท่าฉลอมแล้วนะครับ ในเช้าวันนี้นี่ผมตั้งใจว่าจะมาเดินเล่นที่ท่าฉลอมก่อนที่จะไปขึ้นรถไฟนะครับเพราะว่าเรายังพอมีเวลาให้เดินเล่นได้อีกสักประมาณ 2 ชั่วโมงได้นะครับ เดินออกมาก็จะเจอกับตึกมังกรนะครับถ้าจะไปสถานีรถไฟก็เลี้ยวไปทางขวาใช่ไหมครับแต่ผมเลือกที่จะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเพราะว่าอยากจะเดินชมเมืองท่าฉลอมซะหน่อย ก็จะเห็นบรรดาพี่ สามล้อรถถีบนะครับมาจอดรออยู่แล้วนะแต่ว่า ไม่ได้กินตังค์ผมหรอกครับวันนี้เพราะว่าวันนี้ผมจะเดินเล่นนะฮะ เดินมานิดเดียวนะครับ ก็เจอกับ นี่ครับ street art นะครับ โอ้โห เป็นภาพต้นไม้ขนาดยักษ์เลยนะ สวยงามมากก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเล่นสักหนึ่งรูปนะครับ เดินต่อมาอีกนิดๆหน่อยๆ ก็เจอ street art อีกแล้ว ผมว่าที่ท่าฉลอมเนี่ยมีจุด street art ให้เราถ่ายรูปเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ นั่นก็เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับที่ผมนั่งสามล้อรถถีบของพี่เขานะผมได้ survey ไปแล้วรอบนึงนะว่าฝั่งท่าฉลอมเนี่ย ก็มีจุดน่าสนใจอยู่เยอะเลยนะ ในเช้าวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบบเดินเล่นถ่ายรูปเพลินๆของผมไปนะครับ เดินมาสักพักก็มาเจอกับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมเป็นเย็นตาโฟนะครับ ชื่อว่าลูกชิ้นปลาเจ๊หงวนนะฮะ ผมก็จดจดจ้องจ้องดูนะ ตอนแรกก็คิดว่าแค่ดูดูนะ แต่เหมือนเดิมครับ ดูทีไรนี่โดนทุกทีนะฮะ เลยต้องสั่งเส้นใหญ่เย็นตาโฟกับเจ๊หงวนมากินสักหนึ่งชามนะครับ เป็นอาหารเช้าของผมในวันนี้นะครับ มาแล้วนะครับโหยเสิร์ฟอย่างรวดเร็วเลย นั่งยังไม่ทันจะแบบทันไรเลยนะฮะ เจ๊เสิร์ฟมาอย่างรวดเร็ว เอาเลยดีกว่า บีบแอลกอฮอล์นิดนึงเพื่อความสะอาดสะอ้าน คำแรกนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะลูกชิ้นหรือเปล่าเนี่ย ดูไม่ทัน นี่นะหากลูกชิ้น โอ้โหรสชาติที่แบบแซ่บเลยนะ บอกให้เลยนะผมไม่ได้ปรุงเลยนะ กินได้เลยนะครับ เพราะว่าผมนะสั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะครับ เจ๊หงวนแกปรุงมาให้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รสชาตินี่แบบว่า อร่อยถูกใจเลยนะครับ จนเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าผมมาคราวหน้าเนี่ย ผมก็จะมากินร้านนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะ หลังจากที่เราอิ่มเย็นตาโฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เดินแวะเข้ามาที่ศาลเจ้า ซึ่งอยู่ติดๆกับร้านเย็นตาโฟเลยนะครับ มาชมผลงานศิลปะจีนของศาลเจ้าแห่งนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ งดงามเลยนะ แล้วผมก็เดินถ่ายรูปเล่นเพลินๆไปเรื่อยนะครับ และในตอนนี้ที่คุณเห็นผมใส่รองเท้าแตะอยู่นี่นะรู้ไหมว่าเพราะอะไร ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูว่าเพราะอะไรผมถึงต้องใส่รองเท้าแตะ นั่นก็เพราะว่าผมเจอน้ำท่วมครับผม จริงๆมันไม่ใช่น้ำท่วมนะครับ แต่มันคือ น้ำทะเลหนุนนะฮะ โอ้โห ณช่วงเวลานี้เจอน้ำทะเลหนุนอย่างสูงเลยนะครับ ผมนี่โชคดีนะที่พกรองเท้าแตะติดมาด้วยเนี่ยไม่อย่างนั้นนะได้เดินเท้าเปล่าแล้วนะ แล้วซอยนี้ก็เป็นซอยที่ผมต้องผ่านไปนะผมพยายามเลี่ยงมาหลายซอยแล้วอะ แบบว่าไม่ไหวจะเลี่ยงแล้วยิ่งไปยิ่งหลบยิ่งลึกนะฮะ ต้องลุยแล้วล่ะไม่งั้นไม่ได้ไปที่สถานีรถไฟแน่นอน ลุยก็ลุยครับผม เดินมาก็เจอพี่เขานะครับผมก็ถามว่า สถานีรถไฟท่าฉลอมไปทางไหนครับนะพี่เขาก็ชี้บอกไปทางโน้นเลยน้อง เดินลุยน้ำไปเลย เรื่องอะไรใครจะลุยใช่ไหมครับเราก็เดินเลาะตรงที่แห้งๆก็ได้นะแต่ว่ามันเดินลำบากนะใส่รองเท้าแตะแล้วเดินเนี่ย ดูผมบ่นอุบอับเลยว่าโอ้ยเดินลำบากจริงๆหินก้อนใหญ่แล้วก็ถึงแล้วครับสถานีท่าฉลอมแห่งนี้เป็นยังไงครับสวยสดงดงามไหม <laughs> ผมละโคตรฮาตัวเองเลยตอนแรกนี่ก็คิดว่าเฮ้ยเรามาถึงท่าฉลอมใช่ไหมเราก็อยากจะเห็นว่าไอ้สถานีท่าฉลอมนี่มันเป็นยังไงนะเป็นยังไงล่ะครับก็เป็นแบบนี้แหละครับที่มีแต่ป้ายแค่นั้นเองนะ ก่อนที่รถไฟจะมาก็พาทุกคนมาดูน้ำทะเลหนุนที่ท่าฉลอมแห่งนี้กันสักนิดนึงนะ <laughs> เราก็ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมครับว่าน้ำทะเลเวลามันหนุนเนี่ยมันเป็นยังไงนะโอ้โหมันหนุนแบบอย่างเยอะเลยนะ หลังจากที่ดูน้ำทะเลหนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มีเวลาว่างนั่งรอรถไฟนะครับเพื่อที่จะมารับผมนะ ก็ สถานีมันไม่มีอะไรให้นั่งนะเราก็ไปหยิบเก้าอี้มานั่งแล้วกันเก้าอี้แม่ค้าแถวนั้นแหละ นั่งรอรถไฟสัก10 นาทีเดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ในที่สุดก็มาแล้วนะครับรถไฟสายแม่กลองของผมนะครับซึ่งเป็นสายที่เดินทางระหว่าง สถานีบ้านแหลมนะครับมุ่งหน้าไปยังสถานีแม่กลองนะครับโดยผมเนี่ยมาดักขึ้นที่สถานีท่าฉลอมนะครับ เอาละครับรถไฟมาแล้วเราก็ขึ้นไปเลยดีกว่าครับ ที่นั่งนี่แบบว่าเยอะมากๆจนเลือกไม่ถูกเลยวนไปวนมาแล้วก็นั่งใกล้ๆป้าเขาเนี่ยแหละ <laughs> นั่งคนเดียวมันเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะครับ เมื่อได้ที่นั่งที่เราชอบแล้วเราก็ นั่งชมวิวเพลินๆไปครับกับเส้นทางสายนี้เพื่อมุ่งหน้าสู่แม่กลองนะครับ และคุณป้าไม่ทันไรคุณป้าก็ลงแล้วนะครับ ผมมานั่งข้างป้าได้แป๊บเดียวป้าบอกป้าชิ่งดีกว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่น่าไว้วางใจ ลงมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะเสียความบริสุทธิ์ ผมไม่จะไปทำอะไรป้าหรอกครับ เส้นทางสายที่จะมุ่งหน้าไปยังแม่กลองนี้ มีแต่ท้องทุ่งเลยนะบ้านเรือนผู้คนนี่น้อยมากๆนะครับจะเป็นวิวสวนนะวิวบ่อปลานะแล้วก็วิวนาเกลือนั่นเองนะครับ แตกต่างจากช่วงแรกใช่ไหมครับที่เรานั่งมาจาก ตลาดพลูนะเพื่อมามหาชัยเนี่ยเราจะเห็นเป็นเมืองที่เป็นส่วนใหญ่เลยนะและเรื่องของน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันหนุนมาจนถึงที่แม่กลองแห่งนี้เลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะหนุนแค่ท่าฉลอมนิดๆหน่อยๆนะแต่พอมาถึงที่แม่กลองเนี่ย มันก็ยังหนุนอยู่นะครับโอ้โห น้ำทะเลนี่มันหนุนด้วยอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะ ทำให้เมื่อผมมาถึงยังสถานีแม่กลองเนี่ยผมไม่สามารถไปเดินเล่นแถวตลาดได้เลยนะครับ เราก็มาถึงแล้วตลาดร่มหุบตอนที่เขาหุบร่มนะครับก็ดูกัน นี่ เห็นไหมน้ำท่วมอยู่เลยโอ้โหจะเดินไปยังไงตรงนั้น มาถึงแล้วนะครับสถานีแม่กลองนะครับ ใช้เวลากันแค่ประมาณ1ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับชมวิวเพลินๆนะครับเราก็มาถึงยังจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับที่แม่กลองแห่งนี้ เมื่อถึงแล้วเราก็ไปเดินชมวิวชมบรรยากาศของสถานีแม่กลองกันสักนิดนึงนะครับ แน่นอนว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากการถ่ายรูปกับรถไฟสีแดงคันนี้นี่เองนะครับเอ๊ะหรือว่าสีเหลืองหรือสีส้มอันมีสองสีนะสีแดงส้มแล้วกันนะเจ้ารถไฟสายแม่กลอง สีแดงส้มคันนี้นี่เองนะฮะตั้งกล้องก่อนนะมาคนเดียวมันก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องนี่แหละมายืนแอคหล่อตรงหน้ารถไฟสักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บขอสักรูปแล้วกันกี้ยังไม่เจ๋งพอ ต้องสูงระดับนี้เอ้ยอีกสักทีแล้วกัน มันธรรมดาเกินไปมันต้องจัดท่าพิเศษพิเศษหน่อย เอาแบบนี้ดีกว่านี่นะกดไลค์เลย เป็นไงล่ะครับท่านี้โอเคผ่านครับผม ก็ได้เวลาออกไปเดินเล่นดูอย่างอื่นบ้างนะครับหลังจากที่เราได้รูปถ่ายเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เราก็มาดูไฮไลท์นะครับที่ทุกคนที่เขานั่งรถไฟสายนี้มาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาดูตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับณตอนนี้ก็คือตลาดที่เขากางร่มกลับมาแล้วนะเพราะว่ารถไฟได้ผ่านเข้าไปแล้วจริงๆไฮไลท์มันอยู่ตอนที่ รถไฟเข้ารถไฟออกนะครับ มันจะสวยก็คือตอนที่เราไม่ได้อยู่บนรถไฟนะแต่ถ้าเราอยู่บนรถไฟเราก็จะไม่เห็นภาพตอนที่เขาหุบร่มนะครับแล้วก็รถไฟผ่านไปนะครับ มาเดินดูตลาดร่มหุบกันนิดนึงก็มีของขายก็เยอะอยู่นะ มีทั้งผักปลาต่างๆแต่ว่าในวันที่ผมมาเนี่ยมันก็เป็นวันธรรมดานะครับร้านค้าก็ไม่ได้เปิดขายแบบเต็มที่เท่าไหร่นะ ก็พาไปดูกันแบบเร็วๆแล้วกัน ผมก็เดินเล่นมุ่งหน้าไปเรื่อยเปื่อยนะครับหลังจากที่เราดูตลาดเสร็จแล้วก็อยากจะดูบรรยากาศของชุมชน คนแถวนี้กันบ้างนะครับ เดินออกมาด้านนอกค่อนข้างไกลอยู่นะ ก็ได้เห็นบ้านเรือนที่เป็นแบบบ้านไม้เก่าแบบนี้นะครับ ผมว่า ค่อนข้างชอบเลยนะบ้านแบบนี้มันดูน่ารักดูอบอุ่นนะครับ แล้วก็ดูน่าอยู่ดีนะ พอเดินไปสักพักใหญ่ๆนี่เราก็เริ่มหิวแล้วนะเวลานี้มันก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับมื้อเที่ยงของผมในวันนี้ฝากท้องที่ร้านบังอามีนนะครับโดยเมนูที่ผมสั่งก็จะเป็นซุปหางวัวนะครับ กินคู่กับ อาหารหลักเมนคอร์สก็คือ กะเพราเนื้อนั่นเองนะครับแถมด้วยไข่ดาวอีกใบหนึ่งนะ อ้ำเลยดีกว่าโอ้โหกินอย่างรวดเร็ว ยังพูดไม่ทันจะจบกินซะละ ยำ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  รสชาตินี่ก็เรียกได้ว่าแซ่บซี้ดจนกินซุปไม่หมดเลยทีเดียวนะเพราะว่าพี่เขาใส่พริกลูกโดดมาให้ผมอย่างตรึมๆเลยนะครับ แล้วช่วงบ่ายๆนะครับผมก็เดินไปยังร้านกาแฟ The Peach แห่งนี้นะครับ ไปนั่งจิบกาแฟอร่อยๆนะครับที่ร้านนี้กัน บรรยากาศของร้านนี่ดูดีมากๆเลยนะ ตกแต่งได้สวยงามดีเลย เป็นลักษณะบ้านเก่านะแล้วเขาก็มา modify ตกแต่งนะทำเป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักแห่งนี้นะครับ ไปเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าครับ เปิดเข้ามาก็โอ้มีผู้คนนั่งอยู่พอสมควรเลยนะและนี่ก็จะเป็นเค้กของร้านนะครับที่มีให้เลือกหลายชนิดเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะเลือก ผมก็ขอเที่ยวเล่นขึ้นไปดูข้างบนสักนิดนึงนะครับเพราะเขามี2ชั้นนะอยากรู้ว่าเอ๊ะชั้น2เนี่ย มีหน้าตาบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นี่เองโอเค ลงมาด้านล่างก็โอ้ยคนเยอะพอสมควรนะ ที่นี่เขาก็มีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะ แล้วก็มี Certificate Show ด้วยนะว่าเขาได้ number one อะไรสักอย่างหนึ่งมานะ อ่ะได้เวลาในการที่จะสั่งกาแฟของผมแล้ว ผมก็สั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะครับ กินคู่กับเค้ก เค้กบลูเบอรี่นั่นเองนะครับ ขอเป็นอเมริกาโน่กับบลูเบอรี่ชีสเค้กครับผม เมื่อเราได้ขนมมาแล้วก็ต้องก่อนกิน ก็ต้องถ่ายรูปก่อนใช่ไหมครับ ถ้ากินเลยก็จะผิดธรรมเนียมนะ มาชิมกาแฟสักนิดนึง โหบอกให้เลยว่า กาแฟอเมริกาโน่ที่ร้านนี้รสชาติดีเลยนะครับ กินเข้าไปรู้เลยว่ามีความพิเศษไม่เหมือนกาแฟของร้านอื่นเลยนะครับ ร้านนี้มีความอร่อยเฉพาะตัวนะครับ เค้กก็รสชาติดีนะครับ กินเค้กคู่กับกาแฟร้อนเนี่ย บอกให้เลยว่าเข้ากันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเดิน ชมเมืองแม่กลองกันได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลได้แห้งไปแล้วนะ เมื่อกี้ตอนที่เรามาถึงน้ำทะเลหนุนนะเดินไม่ได้เลยนะ นี่กว่าน้ำทะเลจะแห้งเนี่ยผ่านไปตั้ง3ชั่วโมงได้เลยนะ มาดูแถวๆตลาดกันครับ ตรงบริเวณนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ จากสถานีรถไฟเนี่ยเราเลี้ยวมาทางซ้ายมือนะ ก็จะเจอกับตึกตรงนี้แล้วนะครับ เป็นตึกสีเหลืองสวยงามเลย ผมก็เดินเล่นชมบรรยากาศของ ชุมชนแม่กลองแถวนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็จะเป็นอาคารนะสถาปัตยกรรมของชาวแม่กลองนะครับ จะเป็นเรือนแถวยาวๆแบบนี้นะ แล้วก็สีก็จะเป็นสีเขียวนะ สมัยก่อนนะสีเขียวนี่เป็นสีเขียวที่นิยมมากๆเลยนะ เดินมาอีกสักนิดนึงไปดูบรรยากาศริมน้ำกันครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ และเขาก็จะข้ามฟากก็คือแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ ข้ามไปยังฝั่งขนู้นนะฮะ ซึ่งผมก็ได้แต่จดจ้องๆนะว่าจะข้ามดีไม่ข้ามดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ข้ามนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่า วันนี้ก็เดินมาเยอะมากๆแล้วนะครับ แค่ยืนชมวิวที่ แม่น้ำแม่กลองก็พอแล้วนะครับ ใกล้ๆกับสถานีก็จะมี นี่ครับ อาคารเก่าหลังนี้นะครับ เหมือนว่าเขาจะเป็นร้านกาแฟด้วยนะ แต่วันที่ผมไปเขาไม่ได้เปิดนะ พอใกล้ๆเวลาบ่าย3 โมงนะครับ ผมก็กลับมาที่สถานีแม่กลองนะครับ เพื่อมาซื้อตั๋วรถไฟเที่ยวขากลับไปยังสถานีมหาชัยนะครับ โดยรถไฟจะออกเวลา 15:30 น.ครับผม ก็ยังจะพอมีเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงนะก่อนที่รถไฟจะออกก็ เดินเล่น ดูบรรยากาศภายในรถไฟดีกว่าครับตอนนี้มีผมอยู่คนเดียวในรถไฟขบวนนี้เลยนะ เราก็มาถ่ายรูปเล่นชมนู่นชมนี่นะครับ พอใกล้จะถึงเวลาบ่าย 3:30 นนะครับ ผู้คนก็มารอกันแล้วครับที่ตลาดร่มหุบนะครับมาดูไฮไลท์ตอนรถไฟจะออกอ้าวแล้วครับ หุบร่มกันแล้วครับ1อัน2อัน3อันนะครับ ได้เวลารถไฟออกเดินทางแล้วนะครับที่สถานีแม่กลองแห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ตีธงได้แล้วนะพี่ รถไฟออกเดินทางแล้วนะครับเป็นจุดไฮไลท์ที่ผู้คนก็จะมาดักถ่ายรูปรถไฟผ่านทางเส้นนี้กันนะเป็นสีสันของ ตลาดร่มหุบแห่งนี้นะครับ เราอยู่บนรถไฟเราก็จะมองคนที่อยู่ข้างล่างนะ เขาก็จะยืนแบบว่า หลบๆอยู่ข้างๆนะ นี่เราก็จะเห็นคนแล้วนะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับถือกล้องถืออะไรนะครับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ถ่ายรถไฟนะที่วิ่ง เฉียดเขาแบบ ติดหนึ่งเลยบริเวณนี้ก็จะเห็นเป็นพี่ต่างชาตินะ <laughs> เต็มร้านเลยนะฮะสนุกสนานกันใหญ่นะครับ แล้วเราก็พ้นออกจากบริเวณตลาดร่มหุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไฟก็ มุ่งหน้าไปยังสถานีบ้านแหลมนะครับ ขากลับที่ผมได้ตำแหน่งที่ดีเลยนะก็คือมาอยู่ที่ หัวขบวนเลยนะครับอยู่ข้างๆพี่คนขับรถไฟเลยนะ ตรงนี้แล้วก็เป็นด้านหน้าสุดๆเลยนะครับ เพื่อที่จะได้พาทุกคนให้มาดูบรรยากาศของรถไฟนะเวลาวิ่งอยู่บน รางนะเป็นแบบไหนนะ นี่ครับดูวิวซะก่อนด้านหน้าแบบสุดๆอย่างเงี้ยหาดูยากนะโอกาสที่จะได้เห็นมุมนี้นี่ จนในที่สุดเราก็มาถึงสถานีท่าฉลอมแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยสถานีที่ผมได้ขึ้นรถไฟสายนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับดูซิเก้าอี้ยังอยู่ไหมเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งยังอยู่เลยนะสีฟ้าตัวนั้นเห็นไหม <laughs> ผ่านสถานีท่าฉลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปยังสุดสายปลายทางของเรานะครับ ที่ สถานีบ้านแหลมนะครับ ไปกันแบบเร็วๆเลย และแล้วผมก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีบ้านแหลมนะครับ Mission Complete นะครับในการเดินทางด้วยรถไฟสายแม่กลองแห่งนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจในการเดินทางสนุกมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอจบการเดินทางทริปนั่งรถไฟสายแม่กลองแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ จะเป็นที่ไหนก็ต้องคอยติดตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ